พี่น้อง ดอกลูกพรุค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บานสะพรั่งเต็มต้นพี่น้องนี่กำลังมาเลยนะคะกำลังบาน ต้นพุ่นข้างหลังพุ่นเต็มเลยจ้ะ ลมพัดมากกะสิฟ้าวร่วงนะคะฟ้าวบานฟ้าวร่วงเด้นี่ เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งต้นอื่นกันพี่น้อง มองไกลๆพี่น้อง เนี่ย มองไกลๆดอกไม้ บานไปหมดเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องดู เนี่ยดอกไม้ทั้งหมดเลยพี่น้องขาวมวกเนี่ยโอ้โห เนี่ยสวยอ่ะ พี่น้อง ต้นใดกับต้นใดค่ะ บานเต็ม เนาะค่ะ ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกไม้สวยๆพี่น้อง นะคะ ต้นน้อยๆซะ ดอกเต็มอยู่พี่น้อง สวยๆเนาะ ข้างบ้านนี่ค่ะ ดอกไม้ข้างบ้านยายกรค่ะ เต็มทุกต้นเลยพี่น้อง เต็มทุกต้นเลยจ้ะนี่โอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยถ้ามาเก็บเอาหมากมันได้พี่น้องเด้อหมากมัน น้องกำลังมาสวยเลยจ้า ดอกไม้สวยๆค่ะ พี่น้อง จ้า สวยทีเดียว ถ้ามันกินได้เก็บไปลวกเนาะจ้ะ ชมดอกไม้สวยๆเพื่อนๆ นี่ข้างบ้านยายกรเองจ้ะนี่ สวยสวย มันกำลังจะบาน สูงมากเลย โอ้ เนาะ ซูมภาพให้เบิ่งสุดๆแล้วเด้อจ้ะนี่ สูงแฮง สูงแฮง แต่ว่างาม เอ้ยเนาะ นั่นนะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆจ้ะ กำลังสิบาน แต่สูงมาก แต่สวยด้วยเนาะ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วจ้า เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชม โอ้ยเนาะ งามอีหลีอะ ดอกผักสวยๆจ้า อย่างสวยเลย โอ้ย มาเก็บเอาเด้อจ้าพี่น้อง กำลังพอเก็บเลยจ้า หลายๆ พอเก็บเลยค่ะ ไซส์นี้ ดอกผักงามๆพี่น้อง อุ้ย หลายแฮงพุ้น ไปพุ้นกะ